ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
น้องคะเรามาดูภาพนี้นะ อ่านตรงบทความนี้แล้วก็ตอบคำถามข้อ 91 ถึง 95 นะคะ มาดู fat stats นะ stats แปลว่าตัวเลขนะคะ สถิติ Fat แปลว่าไขมัน น้องจะมองเห็นไหมเนี่ย มาดูกันนะ Fat stat นะคะ Sure, we know there are saturated fats in red meat and butter, but here's the lineup of bunch of other usual suspects indicating what percent of total fat is saturated. เรามาแปลตรงนี้พร้อมกันก่อนน้องดูตรงนี้ประโยคตรงนี้ของน้องตามนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะวางแล้วมันอาจจะตัวเล็ก มาดูคำแปลแต่ละอันนะคะ คำแรกคือ saturated fat นะคะ ก็คือ ไขมันอิ่มตัว ตัวนี้นะคะแปลว่าไขมันอิ่มตัว saturated fat in red meat ก็คือในเนื้อแดงๆเนี่ย เขาบอกว่า sure แน่นอนเรารู้ว่ามันมีไขมันอิ่มตัวในเนื้อแดงๆและเนย but here's the line up of bunches of a bunch นะคะ แต่ว่าเนี่ยคือ line up line up ก็คือรายการค่ะ A bunch of แปลว่ามากมาย Of other usual suspect นะคะ Suspect แปลว่าสิ่งแปลกปลอม Indicating แปลว่าระบุบ่งชี้ ชี้แสดงนะคะ มาดูต่อนะคะ คือแต่ว่าเนี่ย ตรงนี้คือรายการ line up ตรงนี้แปลว่ารายการค่ะ นี่คือรายการของ A bunch of แปลว่ามากมายนะคะน้อง a bunch of พี่ๆชี้มาตรงนี้แปลว่ามากมาย of other usual suspect ก็คือสิ่งแปลกปลอมอย่างธรรมดาที่ระบุเปอร์เซ็นต์ของจำนวนไขมันทั้งหมดซึ่งเป็นไขมันอิ่มตัวนะคะ เขาก็จะบอกมาตรงนี้ไขมันสิ่ง suspect ก็คือสิ่งแปลกปลอมทั้งหมดก็คือมี coconut oil butter fat beef fat palm oil lard chicken fat peanut oil soybean oil olive oil corn oil sunflower oil แล้วก็ safflower oil แล้วก็ canola oil นะคะ มาดูต่อตรงนี้ข้างล่าง recommended daily grams of total fat or saturated fat นะคะ อันนี้เป็นจำนวนกรัมต่อกรัมนะคะ ซึ่ง recommend ก็คือแนะนำจำนวนกรัมจำนวนของtotal fat ก็คือจำนวนไขมันทั้งหมด แล้วก็ไขมันอิ่มตัวทั้งหมด ซึ่งแนะนำต่อวันนะคะ ที่เราแบบกินได้ต่อวัน ผู้หญิง แล้วก็ older adults นะคะ แล้วก็คนแก่ที่คนผู้ใหญ่ที่แก่ๆน่ะ เขาต้องการไขมัน 53 กรัม ส่วนไขมันอิ่มตัว 17 กรัมต่อวัน มาดูที่ 2 men แล้วก็ active women แล้วก็ teen girls แล้วก็ children men คือผู้ชาย active women active ก็คือแบบว่าที่ใครแบบเหมือน active อะที่แบบเหมือนกับว่าเหมือน active ขยับตัวนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย คือแบบเหมือนแบบกิจกรรมเยอะอะ active แล้วก็พวกteen girls ก็คือวัยรุ่นผู้หญิง แล้วก็เด็กๆนะคะ ต้องการไขมัน 73% ต่อ เอ้ย 73 กรัมต่อวัน แล้วก็ต้องการไขมันอิ่มตัว 24 กรัมต่อวัน ส่วนตรงนี้ค่ะ 93 กับ 31 ตรงนี้นะคะ ก็ active men ก็คือผู้ชายที่เขา active แล้วก็ teen boys ก็คือแบบว่าวัยรุ่นผู้ชายเนี่ย เขาต้องการไขมัน 93 กรัมต่อวัน แล้วก็ต้องการไขมันอิ่มตัว 31 กรัมต่อวัน ค่ะ ทีนี้พอเราอ่านตรงนี้รู้เรื่องแล้วเนี่ย เราก็มาดูข้อ 91 กันนะคะ 91 ถามว่า What is double the total saturated fat of sunflower oil? ข้อ 1 palm oil ข้อ 2 corn oil ข้อ 3 soybean oil และข้อ 4 peanut oil Palm oil ก็คือน้ำมันปาล์มค่ะ ข้อ 2 corn oil ก็คือน้ำมันข้าวโพด ข้อ 3 soybean oil ก็คือน้ำมันถั่วเหลือง และข้อ 4 peanut oil ก็คือน้ำมันถั่วค่ะ คำถามนะ เขาถามว่าอะไรที่มีไขมันเป็น 2 เท่าของจำนวนไขมันอิ่มตัว เอ๊ะ อะไรที่เป็น 2 เท่าของจำนวนไขมันอิ่มตัวทั้งหมดของน้ำมันดอกทานตะวัน อันนี้คือน้ำมันดอกทานตะวัน เขาถามว่าข้อ 1 2 3 4 เนี้ย น้ำมันปาล์ม น้ำมันข้าวโพด น้ำมันถั่วเหลือง หรือน้ำมันถั่วเนี้ยนะคะ ข้อไหนเนี่ยที่มีไขมันอิ่มตัวทั้งหมดเป็น 2 เท่าของน้ำมันอิ่มตัว เอ๊ะ ของน้ำมันดอกทานตะวัน เราก็มาดูกัน จากในชาร์ตนี้นะคะ โจทย์ของเราคือ sunflower oil มี 9% ใช่ไหม เราก็ต้องดูว่าเมื่อ sunflower oil 9% 2 เท่าของ 9% ก็คือ 18 ข้อไหนมี 18% บ้าง น้องเห็นแล้วใช่ไหมคะ peanut oil ใช่ปะ 18% เพราะฉะนั้นดูซิ peanut oil มีใน choice เราไหม มีใช่ป่ะ ก็ตรงกับ choice ข้อที่ 4 ก็คือ peanut oil มี 18% เพราะว่ามาเขียนให้ดูก็ได้ค่ะ เพราะว่า sunflower oil มันไขมันอิ่มตัว 9% อันนี้ 18% ก็เป็น double เป็น 2 เท่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องนะคะ ข้อ 92 What are recommended daily grams of total fat and saturated fat for active men and teen boys? ข้อที่ 1 53 and 17 ข้อที่ 2 93 and 31 ข้อที่ 3 73 and 24 ข้อที่ 4 83 and 29 เขาถามว่าอะไรเนี่ยซึ่งเป็นแนะนำอะไรที่เป็น daily gram ก็คือจำนวนกรัมที่เขาแนะนำต่อวันสำหรับไขมันทั้งหมด แล้วก็ไขมันอิ่มตัวสำหรับ active men นะคะ ผู้ชายที่ active active แล้วก็วัยรุ่นผู้ชายนะคะจำนวนไขมันทั้งหมดแล้วก็ไขมันอิ่มตัวที่เขาแนะนำต่อวันนะคะ เป็นกรัมเนี่ย ของผู้ชายที่ active แล้วก็ วัยรุ่นผู้ชายเนี่ย มันเท่าไหร่ ข้อแรกคือ 53 กับ 17 ข้อที่ 2 93 กับ 31 ข้อที่ 4 73 กับ 24 แล้วข้อที่ 4 83 กับ 29 ทีนี้เราต้องมาดูตรงไหน ก็คือมาดูตรงนี้ค่ะ active men กับ and teen boys and teen boys ตรงนี้นะคะ เขาต้องการ total fat เท่ากับ 93 เห็นไหมคะ แล้วก็ต้องการ saturated fat 31 ตรงกับข้อไหน ใช่ ตรงกับคำตอบข้อที่ 2 ค่ะ คือความต้องการของ active men แล้วก็ teen boys เท่ากับ 93 แล้วก็ 31 ตรงกับ choice ข้อที่ 2 นั่นเอง ข้อ 93 ค่ะ How many times is coconut oil greater in the percentage of total saturated fat than chicken fat? It is almost จุดจุดจุดข้อที่ 1 two ข้อที่ 2 four ข้อที่ 3 three ข้อที่ 4 five อันนี้นะคะเขาถามว่ามันประมาณกี่เท่าที่ของน้ำมันมะพร้าวที่มากเปอร์เซ็นต์กว่าจำนวนไขมันอิ่มตัวทั้งหมด มากกว่าไขมันจากไก่อะเท่าไหร่กี่เท่า ก็คือเหมือนกับว่าสรุปง่ายๆ คือถ้าเรียงประโยคภาษาไทยสวยๆนะเขาบอกว่า คือไอ้ coconut oil อะน้ำมันมะพร้าวอะมันมีเปอร์เซ็นต์ของไขมันอิ่มตัวมากกว่าไขมันไก่อะกี่เท่า แล้วก็ it almost มันประมาณจุดๆๆเกือบๆจุดๆๆเท่า ข้อที่ 1 2 เท่า ที่ 2 4 เท่า ที่ข้อที่ 3 3 เท่า แล้วข้อที่ 4 5 เท่า ทีนี้ก่อนที่เราจะมาดูว่ากี่เท่าเราต้องดูก่อนว่า เราต้องมาเปรียบเทียบก่อน coconut oil อ่ะมันมีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ แล้วก็ chicken fat เนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะคะ Coconut oil 92%ส่วน chicken fat คือ 31%เดี๋ยวพี่ติ๊กให้นะคะ เนี่ยน้องดูที่พี่ mark ไว้นะคะ mark สีชมพูนะ Coconut oil มัน 92 ตรงนี้นะ เห็นปะดูที่พี่ดูตรงชาร์ตตรงนี้นะคะ แล้ว chicken fat คือ 31 เพราะฉะนั้น 92 อันนี้ 31 31 เท่ากับกี่เท่าของ 92 ก็คือ อ่ะ ลองดูนะ 31 1 31 31 2 62 ใช่ปะ 62 อันนี้มัน 92 31 3 คือเท่าไหร่ 93 คือมัน 93 มันก็เกือบเท่ากับ 92 แหละ 31 คูณ 3 เท่ากับ 93 เพราะฉะนั้นมันก็คือ 3 เท่านั่นเอง คือจำนวนเปอร์เซ็นต์ของ coconut oil อะที่มากกว่า chicken fat อะมีแบบไขมันอิ่มตัวมากกว่าถึง 3 เท่าด้วยกัน เพราะฉะนั้นข้อ 93 จึงตอบข้อที่ 3 นั่นเอง three times นะคะ ข้อ 94 According to the fat statistics, which of the following statement is false? ข้อที่ 1 Active men can take in more fat than active women. ข้อที่ 2 Active women can take in the same amount of fat as teen girls. ข้อที่ 3 The recommended daily grams of fat for teen girls and children are different. ข้อที่ 4 The total intake of saturated fat for women should be much less than that for teen boys. ข้อ 94 นะคะ ถามว่า จากใน statistic จากสถิติ ของไขมันนะคะ ข้อใดดังต่อไปนี้ คำกล่าวใดดังต่อไปนี้เนี่ย กล่าวผิด ข้อที่ 1 ก็คือผู้ชายที่ active นะคะ ผู้ชายที่กระฉับกระเฉงเนี่ย สามารถที่จะรับไขมันได้มากกว่าผู้หญิงที่กระฉับกระเฉง ข้อที่ 2 นะคะ Active women can take in the same amount of fat as teen girls. ผู้หญิงที่กระฉับกระเฉงเนี่ย สามารถรับไขมันได้ปริมาณเท่ากับเด็กผู้หญิงวัยรุ่น ข้อที่ 3 The recommended daily grams of fat for teen girls and children are different. ข้อที่ 3 บอกว่าจำนวนกรัมของไขมันต่อวันน่ะ ตามที่แนะนำไว้สำหรับผู้หญิงวัยรุ่นแล้วก็เด็กเนี่ย มันต่างกัน แล้วข้อที่ 4 นะคะ and the intake intake ก็คือการแบบว่าการกินการรับเข้าไปของไขมันอ่ะ The total intake of saturated fat for women should be much less than that for teen boys. เขาบอกว่าการรับเข้าไปก็คือการกินของไขมันอิ่มตัวสำหรับผู้หญิง ควรจะมีปริมาณน้อยกว่า การกินไขมันของวัยรุ่นชาย ทีนี้ข้อใดกล่าวผิด มาดูทีละข้อ ข้อแรกบอกว่าผู้ชายที่กระฉับกระเฉงเขาสามารถรับไขมันได้มากกว่าผู้หญิงที่กระฉับกระเฉงจริงไหม ดูนะ ผู้ชายที่กระฉับกระเฉง active men เขา 93 ใช่ปะ 93 กับ 31 แต่ว่า active women เท่าไหร่ active women เขา 73 กับ 24 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้บอกว่า active men more than active women อันนี้ถูกต้อง ส่วนข้อที่ 2 active women เราหามาแล้วคือเท่าไหร่คะ 73 กับ 24 ใช่ปะ can take in the same amount of fat as teen girl teen girl เท่าไหร่คะ teen girl ก็เช่นเดียวกับ active women ก็คือ 73 กับ 24 เช่นกัน same ป่ะ same ป่ะ ก็ same ก็ถูก อันนี้กล่าวถูกนะคะ ส่วนข้อที่ 3 นะคะ the recommended grams for teen girl teen girl เท่าไหร่ เมื่อกี้เราหาไปแล้วคือ 73 ต่อ 24 and children children ก็คือทำไม different แตกต่างกัน มาดู children เท่าไหร่ ของ children ก็เท่ากับ 73 กับ 24 เหมือนกัน เขียนผิด อ่ะ children ก็ 73 กับ 24 เหมือนกัน แต่ว่าข้อ 3 มันบอกว่า different ต่างกัน แต่ว่าจริงๆ แล้วมันต้อง same ปะ เพราะฉะนั้นข้อเนี้ยผิด มาดูข้อที่ 4 ก่อน คือจำนวนที่ทานเข้าไปของไขมันอิ่มตัวสำหรับผู้หญิงอะควรที่จะน้อยกว่าวัยรุ่นผู้ชายมากนะคะ มาดูของ woman นะคะ women คือได้เท่าไหร่เอง 53 กับ 17 ใช่ไหมคะ ส่วน teen boys teen boys เท่าไหร่ 93 กับ 31 มันบอกว่าการกินเข้าไปของแบบการ intake ก็คือการรับเข้านะคะ การรับเข้าหรือการกินนั่นเอง การรับเข้าไปของไขมันอิ่มตัวสำหรับผู้หญิงเนี่ยควรมีปริมาณน้อยกว่าวัยรุ่นชายมาก คือ much less ใช่ป่ะ มันน้อยกว่า เห็นป่ะ น้อยกว่ามาก เพราะฉะนั้นข้อ 4 กล่าวถูก ดังนั้นข้อนี้นะคะ ข้อที่กล่าวผิดก็คือข้อที่ 3 The recommended daily grams of fat for teen girls and children are different เขาบอกว่าปริมาณกรัม ของไขมันที่แนะนำต่อวันสำหรับเด็กผู้หญิงวัยรุ่นเนี่ย กับเด็กเนี่ยแตกต่างกันจริงๆมัน 73 กับ 24 เท่ากัน เพราะฉะนั้นข้อ 3 เป็นข้อที่ถูกต้องข้อที่ 94 ตอบ choice ข้อที่ 3 นะคะ ข้อ 95 In reference to the given figures, fat from which of the following has the highest level of saturated fat? ข้อที่ 1 cows ข้อที่ 2 pork ข้อที่ 3 sheep ข้อที่ 4 chicken น้องคะ ข้อนี้นะคะถามว่าจากในการอ้างอิงเนี่ยที่ได้ให้ไว้ที่ให้ตัวเลขไว้นะคะ figure แปลว่าตัวเลข การอ้างอิงจากตัวเลขที่ได้ให้ไว้เนี่ย ไขมันจากข้อใดดังต่อไปนี้ มีระดับที่สูงที่สุดของไขมันอิ่มตัว มีระดับไขมันอิ่มตัวที่สูงที่สุด ข้อที่ 1 วัว ข้อที่ 2 หมู ข้อที่ 3 แกะ ข้อที่ 4 ไก่ ทีนี้จากที่น้องดูเนี่ย น้องหลายคนก็หาหานะคะ พี่นิ้งมันไม่มีคำว่า cows, pork, sheep, chicken, sheep แล้วก็ chicken เลย แต่ว่าคือ cow นะคะ เขาจะใช้คำว่า beef fat นั่นเอง ในที่นี้จะใช้ beef fat นะ ส่วน pork จะใช้คำว่า lard ค่ะ แปลว่ามันหมู sheep ตรงนี้เขาจะเป็น canola oil นะคะ แล้วก็ข้อ 4 chicken เขาใช้คำว่า chicken fat อันนี้หาง่ายสุดแล้ว ทีนี้เรามาดูกันว่าแต่ละอันกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เริ่มจาก beef fat กี่เปอร์เซ็นต์คะ 52% เขียนไว้ก่อนเร็ว 52% ต่อมานะคะ pork ก็คือ lard เขาใช้คำว่า lard ก็คือมันหมูใช่ไหมคะ lard กี่เปอร์เซ็นต์ 41% นะคะ ข้อที่ 3 นะคะ sheep sheep ในนี้เขาใช้คำว่า canola oil นะคะ canola oil ก็คือไขมันจากเนื้อแกะ มีกี่เปอร์เซ็นต์ 6% แล้วก็ chicken fat นะคะ chicken fat มี saturated fat กี่เปอร์เซ็นต์ มีไขมันอิ่มตัวกี่เปอร์เซ็นต์ chicken fat อยู่นี่ chicken fat มี 31% ดังนั้นจากโจทย์เขาถามว่า จากตัวเลขในข้อใดนะคะที่ ข้อใดดังต่อไปนี้เนี่ยมีระดับไขมันอิ่มตัวที่สูงที่สุด ก็ต้องเป็น คำตอบคือข้อที่ 1 นะคะ cows เพราะว่า beef fat เนี่ยมันมีมากถึง 52%ส่วนตัวอื่นเนี่ย pork มี 41 sheep 6 chicken fat มี 31 52 เยอะสุดแล้วในจาก choice ข้างล่าง ดังนั้น 95 ตอบ 1 ค่ะ
เป็นตำนานที่เล่าขาน เป็นวิชาการที่ลึกซึ้ง เป็นมนต์ขลังที่ตราตรึง เราจึงถ่ายทอดจากความทรงจำ